เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องราวหลอนๆที่คุณตานบได้ไปพบเจอมาเมื่อครั้งบรรจุเป็นครูใหม่ๆที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดหนองคาย สวัสดีท่านผู้ฟังทุกคน ขอแทนตัวเองว่าฉันแล้วกัน ฉันชื่อนบ นามสกุลขอไม่บอก อดีตเคยเป็นคุณครู ตอนนี้เกษียณแล้ว พอดีเจ้าของช่องมันมาถามเซาซีว่าเคยเจอผีหรือเปล่า ฉันก็เลยบอกมันไปว่ามันก็พอจะมีอยู่ จึงได้ยกเอาเรื่องนี้ที่เป็นประสบการณ์ครั้งแรกในการเจอผีของฉัน และได้ไปสัมผัสกับบรรยากาศที่มันน่าขนลุก ย้อนกลับไปตอนที่ฉันได้บรรจุเป็นครูใหม่ๆ แต่ก็จำไม่ได้ว่าเป็นพ.ศ.อะไร แต่มันเป็นปีที่ฉันได้เริ่มได้เรียกตัวเองว่าคุณครู แล้วได้ไปบรรจุใหม่ อยู่โรงเรียนเล็กๆ ในจังหวัดหนองคาย ในวันที่ฉันก้าวลงจากรถไฟ ก็มีครูในโรงเรียนแห่งนั้น ชื่อครูประสิทธิ์ แก่กว่าฉันในตอนนั้นประมาณ5 ปี พอแนะนำตัวกันเสร็จ ไอ้ฉันก็นึกว่าเอารถส่วนตัวมารับ เปล่าเลย มากันด้วยรถโดยสาร เราเดินทางออกจากสถานีรถไฟหนองคาย ประมาณ8 โมงกว่าๆไปถึงโรงเรียนก็เกือบจะเที่ยง เพราะถนนหนทางมันไม่ได้ดีเหมือนสมัยนี้ พอไปถึงโรงเรียน ครูประสิทธิ์ก็พาไปหาครูใหญ่ ครูใหญ่ก็พาไปแนะนำสถานที่ ฉันก็มองกวาดสายตา โรงเรียนแห่งนี้กว้างมาก เป็นโรงเรียนตามบ้านนอกที่คนใน3หมู่บ้านต้องมาเรียนกันที่นี่ที่เดียว ฉันเดินมองสำรวจไปเรื่อยๆ ครูใหญ่ก็แนะนำสิ่งต่างๆ พลางพาเดินดูบริเวณอาคารเรียนที่มีอาคารหลักๆอยู่หนึ่งหลัง สร้างด้วยไม้ยกใต้ถุน สูงราวๆหน้าอก มีห้องเรียนประมาณ6ห้อง ถูกสร้างในโซนทางหน้าโรงเรียนที่มีถนนดินทราย บ่งบอกระหว่างเขตโรงเรียนและก็ชุมชน โรงเรียนแห่งนี้ไม่มีกำแพง จึงมองเห็นทุ่งนาที่โล่งกว้างอยู่ทางฟากด้านขวาของโรงเรียน แต่มันก็มีสิ่งที่ทำให้ฉันแปลกใจ ทำไมบ้านพักครูถึงไปอยู่ด้านหลังสุด อยู่ทางฝั่งซ้าย มองจากหน้าอาคารเรียนหลัก ฉันคิดว่าระยะทางน่าจะเกือบๆ200 เมตรได้ บริเวณแถวนั้นมันดูอึมครึม ด้วยกลุ่มของต้นไม้ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นต้นมะพร้าว และก็ต้นจามจุรี ครูนบ เดี๋ยวเราไปดูบ้านพักกัน ครูใหญ่เอ่ยเสร็จ ก็เดินดุ่มๆนำหน้า ตัวฉันก็เดินตาม พอเดินมาถึงส่วนที่เป็นบ้านพัก พลางก็ชี้ไม้ชี้มือว่าบ้านหลังนี้เป็นของใคร ห้องน้ำอยู่ตรงไหน เวลากลางคืนห้ามทำอะไร และก็ให้ระวังคนบ้าที่ชื่อว่าภัยมันชอบหยิบจับของเอาไปเล่นมั่วซั่วไปหมดแถมในบางครั้งมันก็หยิบของบางอย่างจากวัด มาทิ้งไว้ตามบ้านพักครูอยู่บ่อยครั้ง ส่วนมากก็เป็นพวกโกรธกระดูก พอฉันได้ยินก็หันขวับมองหน้าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็ยิ้มให้พร้อมกับกำชับว่าระวังแล้วกัน จนเราเดินมาถึงบ้านไม้หลังหนึ่งเป็นบ้านพักครูที่ครูใหญ่บอกว่าหลังนี้ฉันต้องอยู่ ฉันมองอยู่ครู่หนึ่งเลยหันไปถามว่าทำไมไม่ให้อยู่ด้วยกันครูสองคนอยู่บ้านหลังเดียวกันไม่ได้หรือ ครูใหญ่ก็บอกว่าบ้านแต่ละหลังจะมีพวกอุปกรณ์การสอนการเรียนแถมบ้านครูประสิทธิ์ลูกเมียจะเข้ามาหาในบางครั้งจึงไม่ค่อยสะดวก ส่วนบ้านครูใหญ่นั้นอยู่กับเมียกับลูกยิ่งไม่สะดวกไปใหญ่ ครูใหญ่เอ่ยบอกเหตุผลพร้อมกับพาเดินอ้อมมาทางหลังบ้าน ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าออกจากเขตโรงเรียนแล้วล่ะ นะครูนบนะ ครูใหญ่ได้เอ่ยขึ้นพลางชี้มือชี้ไม้ตวัดนิ้วลากเส้นเขตแดนในจินตนาการไปตามอากาศตอนนั้นฉันก็มองตามอยู่นะ มองแบบมึนงงจนสีหน้าของฉันมันฟ้องครูใหญ่วัย49ก็เลยหันมามองฉัน ก่อนที่จะพูดออกมาว่า ครูนบเข้าใจนะ ห้ามออกจากแนวต้นไม้ต้นนั้นกับต้นไม้ต้นนี้ หรือครูจะออกไปก็ได้แต่บอกไปก่อนนะเขตตรงนั้นนะ มันเป็นหลังวัด ฉันเลยยืนมองแนวต้นไม้ที่น่าจะหมายถึงต้นมะพร้าวต้นนั้นที่อยู่ทางซ้ายมือแล้วมองลากยาวไปจนถึงต้นจามจุรี ที่อยู่ทางฝั่งขวามือซึ่งทั้งสองต้นนี้อยู่ห่างจากที่ฉันยืนอยู่ราวๆเกือบ50 เมตร เอาอย่างนี้แล้วกันครูนบ อย่าเดินไปตรงต้นโพต้นนั้นนั่นคือเขตวัดเข้าใจแล้วนะ คราวนี้ฉันมองตามครูใหญ่ที่ชี้มือไปยังต้นไม้ที่อยู่เบื้องหน้าของฉันมันเป็นต้นโพใหญ่ที่แตกกิ่งก้านใบปกคลุมไปทั่วบริเวณมีเศษหักพังอยู่ใต้โคนต้นมีโกศเล็กๆตั้งอยู่บรรยากาศบริเวณแถวนั้นดูอึมครึมน่ากลัวทำให้ฉันรู้สึกหวั่นใจอย่างไม่มีเหตุผล แต่แล้วขณะที่ฉันกำลังใช้สายตามองกวาดไปยังบริเวณใต้ต้นโพใหญ่มันก็ได้มีบางสิ่งที่ทำให้เสียววาบขนลุกถึงกับตกใจผงะถอยหลังจนครูใหญ่ได้มือมาแตะที่ไหล่ฉัน เฮ้อเฮ้อเฮ้อครูนบไม่ต้องกลัวหรอกนั่นแหละไอ้ไผ่คนบ้า ครูใหญ่พูดพลางหัวเราะฉันเลยได้ถอนหายใจมองดูคนบ้าที่ออกมาจากหลังต้นไม้กระโจนออกมาดื้อๆขวัญเอ้ยขวัญมาฉันบ่นในตอนนั้น พอครูใหญ่แนะนำอะไรจนเสร็จก็ได้เดินดุ่มๆออกไป ฉันเดินกลับไปที่หน้าบ้านพลางใช้มือเปิดประตูที่แง้มไว้อยู่ประตูบานไม้ถูกเปิดออกฉันโผล่หน้าเข้าไปมองภายในที่มีเพียงแสงสลัวสลัว จนเห็นว่ามีประตูด้านหลังฉันจึงถอดรองเท้าแล้วก็เดินเข้าไปภายในบ้าน ฉันยืนอยู่ในโถงชั้นหนึ่งที่มีความกว้าง 3x3 เมตร ยืนเท้าเปล่าอยู่ตรงพื้นปูนที่มันขัดมันเรียบๆบรรยากาศภายในบ้านชั้นหนึ่งก็ดูเย็นวูบวาบจนขนลุก ฉันยืนนิ่งๆสูดอากาศอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะเดินไปเปิดประตูหลังพร้อมกับหน้าต่างอีก 3-4 บาน พอแสงส่องสว่างเข้ามาในตัวบ้านบ้านหลังนี้มันก็ดูน่าอยู่เลยทีเดียวแถมยังมีเสียงของคนบ้าแว่วมาจากทางใต้ต้นโพ มันทำให้ฉันตอนนั้นไม่รู้สึกวังเวงและเหงา แล้วฉันก็วางกระเป๋าที่ใส่เสื้อผ้าก่อนจะเดินไปเปิดประตูที่น่าจะเป็นห้องนอนอยู่ชั้นหนึ่งซอยไว้เล็กๆอยู่ทางฝ้าขวาทางทิศตะวันตกของบ้าน พอประตูเปิดออกเผยให้เห็นว่าข้างในมีเตียงไม้เล็กๆฝุ่นเกาะเกิกกะจนมองเห็นรอยเท้าที่เดินเข้าออกห้องนี้อย่างชัดเจน ฉันเลยไม่สนใจปิดไว้ตามเดิมหลังจากนั้นก็เดินไปหยิบไม้กวาดกวาดเฉพาะโถงด้านหน้าชั้นหนึ่งเพราะฉันเดินทางมาไกลยังไม่อยากจัดของอะไรมากมาย เขาเล่นกับใคร ขณะที่ฉันกำลังกวาดบ้านอยู่ก็ได้ยินเสียงคนบ้าพูดคุยหัวเราะหยอกเย้ากับใครสักคนหนึ่ง ฉันจึงเดินไปดูทางหลังบ้านก็เห็นคนบ้าคนนั้นกำลังเล่นลมเล่นอากาศ ฉันก็ยืนมองดูอยู่นะแต่ก็ไม่นานเท่าไหร่ จึงตัดสินใจ ปิดหน้าต่างหลังบ้าน เปิดไว้แค่เพียงประตู หลังจากนั้นฉันก็เดินมานั่งลงกับพื้นแข็งๆ แล้วก็เอนหลังลงนอนไปกับพื้นปูนเย็นๆ ด้วยความที่เมื่อยมาสุดๆบวกกับบ้านที่เย็นสบายฉันจึงได้เผลอหลับไป มาแล้ว มาแล้วลูก มานี่มานี่ ขณะที่ฉันนอนอยู่ไม่รู้ว่าหลับไปนานขนาดไหน มันก็มีเสียงตาไพคนบ้า หยอกเย้าส่งเสียงดังอยู่ทางฟากหลังบ้าน ฉันเลยค่อยๆลืมตา ลุกขึ้นมานั่งอย่างงัวเงีย เสียงหัวเราะชอบใจก็ยังดำเนินไป ฉันจึงลุกขึ้นเดินไปดูทางหลังบ้านว่าตาไพคนบ้ากำลังเล่นอยู่กับใคร ฉันค่อยๆโผล่หน้าออกไปมองเห็นตาไพคนบ้าคนนั้นยังยืนอยู่ที่ใต้ต้นโพ มีท่าทีควักไม้ควักมือบอกให้ใครสักคนออกมานี่ออกมาออกให้ไปหาตาไพคนนั้น ฉันทำได้แค่ยืนฉงนเพราะว่าทิศทางในการควัก มีลักษณะควักมือมาทางที่ฉันยืนอยู่ ฉันเลยขมวดคิ้วมองดูคนบ้าคนนั้นกระโดดโลดเต้นชี้มือชี้ไม้มาทางหลังบ้านพักแต่เมื่อสังเกตดีๆทิศทางการชี้มันเยื้องๆด้านข้าง ฉันเลยได้มองลงต่ำค่อยๆกวาดสายตาไปทางด้านซ้าย แล้วฉันก็เห็นบางสิ่งเมื่อมีเด็กคนหนึ่งนั่งคุดคู้อยู่ตรงมุมโอ่งหลังบ้านมีลักษณะกอดเข่านั่งหันข้างมาให้ฉันใส่ชุดเก่าๆขาดๆผิวสีเข้มตามภาษาเด็กบ้านนอก เป็นเด็กผู้หญิงผมสั้นอายุราวๆ7 ขวบค่อยๆหันมามองที่ฉันจนมองเห็นตากลมโต ริมฝีปากแสยะยิ้มแต่มันแปลกตรงที่ฉันรู้สึกเสียวสันหลังวาบอย่างไม่มีเหตุผล ก่อนที่เด็กคนนั้นจะดีดตัวลุกขึ้นกระโจนพรวดแล้ววิ่งกลับไปทางฟากต้นโพ ฉันก็ยืนมองดูด้วยความฉงน ท่ามกลางแสงแดดในยามเย็นแต่กลับรู้สึกหนาวๆร้อนๆมันหวิวหัวใจอย่างบอกไม่ถูก ฉันก็ได้แต่ยืนมองพลางถอนหายใจก่อนที่จะมีลูกมะพร้าวหล่นลงมาใส่สังกะสีกระชากสติให้ฉันได้สะดุ้งตื่น ฉันสะดุ้งดีดตัวขึ้นมานั่งใช่แล้วมันเป็นแค่ความฝันแต่กลับรู้สึกว่าเหมือนเกิดขึ้นจริงๆเพราะตอนที่ตื่นขึ้นมาตาไพคนบ้าก็ยังส่งเสียงเจี๊ยวจ้าวอยู่ทางฟากหลังบ้าน ฉันเลยตัดสินใจจึงลุกเดินไปดู มองดูก็เห็นแกยืนเล่นยืนพลางหัวเราะอยู่ใต้ต้นโพใหญ่เช่นเดิม ฉันยืนเกาหัวอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่จะมีเสียงที่คุ้นเคยเอ่ยเรียกฉัน ดังมาจากทางหน้าบ้าน ฉันก็หันขวับไปก็เป็นครูใหญ่ที่แบกของพลุงพลังที่นอนหมอนมุ้งเพื่อที่จะเอามาให้ฉัน เอาที่นอนหมอนมุ้งมาให้นี่กับข้าวมื้อแรกในโรงเรียนแห่งนี้ วันนี้อาจไม่พร้อมหน่อยนะ อ้ออีกอย่างเวลากลางคืนก็ไม่ต้องไปเปิดมันล็อกประตูหลังบ้านเดี๋ยวงูเงี้ยวเขี้ยวกอสิ่งไม่ดีต่างๆมันจะเข้ามาบ้านเราได้ ครูใหญ่พูดพลางเอาของต่างๆวางไว้ตรงหน้าบ้านแล้วก็ค่อยๆเดินออกไปก่อนจะหันมาบอกอีกทีว่าถ้ามีอะไรให้ไปหาที่บ้านได้เสมอ ฉันเดินไปขนที่นอนหมอนมุ้งเอาเข้ามาภายในบ้านจัดไว้ตรงมุมต่างๆก่อนจะเดินไปอาบน้ำทำอะไรให้เสร็จสรรพก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดิน จนบรรยากาศมาเริ่มโพล้เพล้ก็ปิดประตูหน้าต่างให้มิดชิด จนเวลาตกค่ำฉันก็นอนฟังวิทยุที่ดังแว่วมาจากบ้านครูใหญ่ คิดต่างๆนานาว่าพรุ่งนี้จะทำอะไรจะเก็บของบ้านพักแบบไหนหรือจะไปเดินเล่นในหมู่บ้านหลังจากการสอนเสร็จ จนเสียงวิทยุจากบ้านครูใหญ่ได้เงียบลงฉันก็เลยดับไฟจากตะเกียงแล้วเข้ามุ้งนอนเล่นไปสักพักแล้วก็เผลอหลับไป เวลากลางดึกคืนนั้น ฉันสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยเสียงเด็ก มันเป็นเสียงเด็กที่ร่ำร้องหัวเราะชอบอกชอบใจพลางพูดเสียงเล็กๆลอยแว่วมาจากทางหลังบ้านฉันลืมตาขึ้นมาท่ามกลางความมืดพลางกวาดสายตาไปรอบๆห้องแสงสว่างจากพระจันทร์ภายนอกเล็ดลอดเข้ามาตามช่องไม้แตกหูก็ฟังเสียงพูดของเด็กน้อยๆวิ่งเล่นหยอกเย้ากับใครสักคนเสียงฝีเท้าวิ่งไปมาเสียงเหยียบย่ำหญ้าใบไม้แห้งส่งเสียงดังอยู่สวบสาบสลับกับเสียงหมาเห่าหอนแว่วมาแต่ไกลจากฟากวัดมันทำให้ฉันตอนนั้นรู้สึกเย็นเยือกทำเอาเสียวสันหลังขนลุกจนแทบหายใจไม่ทั่วท้อง ตอนนั้นได้นอนคิดตั้งคำถามกับตัวเองว่าเด็กที่ไหนกันจะมาวิ่งเล่นในยามวิกาลดึกดื่นแบบนี้ แต่พลันก็มีเสียงของตาไพเสียงตาไพคนบ้าดังขึ้นมาท่ามกลางเสียงเย็นเยือกของเด็กน้อยผู้นั้น ฉันก็เอะใจขึ้นมาเล็กน้อย ว่าตาไพแกเล่นอยู่กับใครตั้งแต่ตอนกลางวันแล้ว ตอนนั้นความอยากรู้มันก็พลั่งพลูมากกว่าความกลัว จึงทำให้ฉันตัดสินใจออกจากมุ้ง มุ่งหน้าไปยังหน้าต่างทางหลังบ้าน เดินไปอย่างเงียบๆแล้วหาช่องช่องหนึ่งที่พอจะมองถนัดตา มาแล้ว มาแล้วลูก มานี่มานี่ เมื่อสายตาของฉันปรับแสงจากสภาพด้านนอกได้ สิ่งที่ฉันมองเห็น เมื่อมองลอดผ่านช่องเล็กๆที่เป็นรอยแตกของหน้าต่างบานไม้ก็พบว่ามีชายคนหนึ่งที่ผมเผ้าลุงลังแต่งตัวซกมกสกปรกยืนโดดโลดเต้นอยู่ใต้ต้นโพใหญ่ท่ามกลางแสงจันทร์ที่สาดส่องยืนควักมือควักไม้อย่างกับตอนในฝัน เสียงเด็กร้องเจี๊ยวจ้าวด้วยความพออกพอใจ ดังแว่วมาจากดงมะพร้าวฉันก็กวาดสายตามองหาอยู่นะ ไม่รู้ว่าอยากรู้อะไรนักหนาตอนนั้น แต่เห็นเป็นเพียงแค่เงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่ใต้เงามืดของต้นมะพร้าวและจามจุรี จึงทำให้ฉันตอนนั้นมองไม่ได้ถนัดตาเท่าไหร่จึงขยับหาช่องไม้แตกที่พอจะมองถนัดตาได้ เดินคลำๆค้นหาอยู่นาน และแล้ว ฉันก็ทำสิ่งที่ขัดแย้งกับความต้องการที่จะแอบดูอย่างเงียบๆเมื่อเท้าขวาข้างถนัดเตะเข้ากับตะเกียงอย่างจังจนเกิดเสียงดังโครมใหญ่ทำเอาบรรยากาศที่ภายนอกกลับเงียบลงสนิททั้งเสียงเล็กๆของเด็กน้อยแล้วก็เสียงตาไพคนบ้า ฉันเอามือมาแปะหัวตัวเองเบาๆทำไมฉันซุ่มซ่ามอย่างนี้ ก่อนจะส่องลอดช่องไม้ช่องใหม่ที่ฉันเพิ่งหาเจอ ดวงตาข้างซ้ายกวาดมองไปรอบๆบริเวณกลับไม่พบว่ามีสิ่งใดอยู่ตรงข้างนอกนั้น มีเพียงแค่ความว่างเปล่ากับแสงจันทร์ที่สาดส่องลงมาและความเงียบสงัดบีบหัวใจของฉัน แล้วก็บอกให้ตัวเองรีบกลับเข้าไปในมุ้ง แต่ขณะที่กำลังละสายตาพลันก็มองเห็นเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มเดินออกมาจากเงามืดของต้นโพ โผล่ออกมาอย่างช้าๆ จนร่างน้อยๆร่างนั้นต้องกับแสงจันทร์ที่กำลังเต็มดวงแล้วก็เดินเข้ามาอย่างช้าๆมุ่งหน้ามายังที่ฉันกำลังแอบดูอยู่ ฉันเห็นแค่นั้นฉันก็รู้แล้วว่านั่นไม่ใช่เด็กธรรมดานั่นคือผี แต่สิ่งที่ตอกย้ำและฉันต้องวิ่งกลับเข้าไปในมุ้งก็คือร่างของเด็ก ที่เหมือนกำลังเดินหน้าเข้ามาหาแต่มันไม่ใช่มันเป็นการเดินถอยหลังเพียงแต่ส่วนหัวมันได้ดูผิดรูปจนใบหน้ามาอยู่ที่ด้านหลังซึ่งมันก็มองมาทางที่ฉันอยู่ ฉันผงะตัวออกจากผนังไม้แล้วก็รีบจั่นเข้าไปในมุ้ง แล้วก็พนมมือสวดมนต์หลังจากที่คิดขึ้นได้ว่าตอนก่อนนอนยังไม่ได้ไหว้อะไรสักอย่างเลย ฉันพนมมือไหว้ผงกผงกจนเสียงย่ำใบไม้มันเข้ามาใกล้ทางหลังบ้าน กะได้น่าจะไม่เกิน10 เมตรเป็นเสียงดังสวบสาบเดินเข้ามาหยุดนิ่งเงียบอยู่ตรงประตูหลังบ้านฉันพอดีฉันเริ่มทำตัวอะไรไม่ถูกเลยนอนลงคุมโปงกับผ้าห่มที่มันบางๆฟังเสียงจากสถานการณ์ที่อยู่โดยรอบทุกอย่างเงียบสงัด จนกระทั่งมันได้มีเสียงดังแกกๆกระทบกับพื้นปูนหลังบ้านเป็นคล้ายๆกับไม้แข็งๆที่มีลักษณะกลมกลิ้งกระทบไปกับพื้นปูน ตอนนั้นฉันทำได้เพียงนอนนิ่งๆอยู่ใต้ผ้าห่มที่บางๆเหงื่อไหลย้อยเป็นเม็ดๆทั้งๆที่ร่างกายรับรู้ได้ถึงอากาศเย็นๆ เสียงดังที่ภายนอกมันก็ดำเนินต่อไป แข่งกับเสียงหัวใจที่มันเต้นโครมครามด้วยความระทึก จนสิ่งที่มันกลิ้งอยู่ภายนอกมันดันกลิ้งมาโดนประตูหลัง ดังโป้งใหญ่ราวกับตั้งใจโยนมาใส่ ทำให้ฉันที่ขดอยู่ภายในผ้าห่มสะดุ้งเฮือกด้วยความผวา แล้วเสียงนั้นก็เงียบลง ฉันอยู่ในท่ามกลางความเงียบสักพักใหญ่ จึงโผล่หน้าออกมาจากผ้าห่มกวาดสายตามองไปรอบๆในห้องฉันก็มีแต่ความมืดปราศจากสิ่งใดๆที่จะทำให้ฉันกลัว เลยคิดว่าสถานการณ์คงจบแล้วแต่ขณะที่กำลังกวาดสายตาไปตามรอยแตกของตัวบ้านจนมองมาถึงผนังไม้ตรงเหนือหัว ฉันกลับตกใจสุดขีดเมื่อสายตาฉันมองเห็นเป็นหน้าของเด็กเล็กๆถึงแสงมันจะขมึกขมัวฉันก็จำได้ว่าเด็กคนนั้นคือเด็กที่อยู่ในฝันและตอนนี้ใบหน้าน้อยๆก็ชะโงกหน้ามองฉันจากช่องว่างแผ่นไม้เท่าฝ่ามือที่อยู่สูงระดับเพดานด้วยดวงตากลมโตถลุนออกมาพร้อมกับส่งเสียงหัวเราะชอบใจคล้ายกับการเล่นซ่อนแอบที่ได้หาฉันเจอ ในห้วงอารมณ์แค่เสี้ยววินาทีใจมันหล่นวูบคล้ายๆกับตกจากที่สูงและสติสัมปชัญญะของฉันมันก็ได้ดับวูบลง จนในช่วงเช้าครูใหญ่ถึงกับได้มาปลุก ฉันตื่นมาด้วยความมึนงงพร้อมกับเล่าเรื่องราวต่างๆให้กับครูใหญ่ได้ฟัง พอครูใหญ่ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมด หัวเราะออกมาพลางบอกว่า เจอแล้วล่ะสิ แล้วก็เล่าเรื่องราวว่าผีเด็กหญิงที่ฉันเห็น ชื่อว่าหนูชอบมาวิ่งเล่นในโรงเรียนในเวลาเย็นๆเพราะพ่อของเด็กคนนั้นเป็นผู้ช่วยครูและภารโรงที่นี่ จนเมื่อ2 เดือนที่แล้วเด็กผู้หญิงคนนั้นไปปีนป่ายต้นไม้เล่นหลังบ้านพักครูจนได้พลาดท่าตกลงมาจากความสูงเท่าไหร่ไม่รู้แต่ตกลงมาจนคอหักพับตายคาที่ อ๋อครูนบ ส่วนพ่อเด็กคนนั้นก็ตาไพคนบ้านั่นแหละ หลังจากลูกตายทำใจไม่ได้ก็มาเดินเล่นแถวนั้นบ่อยๆครูนบไม่ต้องไปสนใจหรอกนะ คนที่นี่เขาเจอกันจนชินแล้วไม่ต้องไปสนใจปะเดี๋ยวพาไปรดน้ำมนต์ จนช่วงสายของวันนั้นก็ได้ไปวัดพบปะกับชาวบ้านทุกคนต่างก็บอกว่าไม่ต้องไปสนใจอยู่ๆไปอย่าไปทักอย่าไปท้วง ฉันก็บอกกับตัวเองนะว่าต้องทำให้ได้แถมวันที่ย้ายเข้ามาวันแรกฉันก็ยังไม่ได้ไหว้อะไรสักอย่างเจ้าที่ก็ไม่ได้ไหว้เป็นวันพระใหญ่ซะอีก ฉันเลยเปลี่ยนที่นอนใหม่โดยการย้ายขึ้นไปชั้น2แถมมาสังเกตประตูหน้าบ้านชั้น1มันดันตรงกันกับประตูหลังบ้านพอดีตามตำราเขาเรียกว่าทางผีผ่าน และนี่คือเรื่องราวที่ฉันไปพบเจอมาเป็นครั้งแรกในชีวิตและการออกจากบ้านไปทำงานไกลโขขนาดนั้น ขอบคุณที่รับฟังกันจนจบ ขอให้ท่านผู้ฟังมีความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองมีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ